สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าค่ะ วันนี้พบกันวันศุกร์ที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ดิฉันอนุภาสีรวงนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ตลาดหุ้นไทยภาคเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ ดัชนีดีดตัว rebound ขึ้นมาค่ะ ตามตลาดหุ้นต่างประเทศที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากนักลงทุนนั้นคลายความกังวลเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ในภาคธนาคารค่ะ หลังจากที่ธนาคารรายใหญ่ใน Wall Street ซึ่งรวมไปถึง JP Morgan และ Goldman Sachs ค่ะ ได้ประกาศอัดฉีดเงินนะคะ รวมกันมูลค่า 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อเสริมสภาพคล่องให้กับธนาคาร First Republic Bank ซึ่งเป็นธนาคารในระดับภูมิภาคของสหรัฐค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ 3 ธนาคารในสหรัฐได้ประกาศปิดตัวลงนะคะโดยเช้าวันนี้ค่ะดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดระดับ 1,560.25 จุดนะคะ เพิ่มขึ้น 5.60 จุดค่ะ หรือว่าคิดเป็น 0.36% มีมูลค่าการซื้อขาย 31,429.33 ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ในวันนี้ค่ะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท Primo Service Solution จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าหุ้น PRI ค่ะ ราคาหุ้น PRI นะคะกำลังไต่เส้นอย่างช้าๆค่ะ แบบชวนติดตามนะคะโดยเช้านี้นะคะก็ดูแล้วมี volume trade เข้ามาคึกคักพอสมควรค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะนางสาวจตุพรวิไลแก้ว ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ PRI ค่ะ ก็ได้เปิดเผยว่าแผนปี 66 บริษัทก็ยังคงเดินหน้าขยายอาณาจักร Super Living Service ขยายขอบเขตธุรกิจบริการใหม่ๆ ทั้งกลุ่มต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำในหลากหลายมิติ ทั้งการเพิ่มบริการใน segment ใหม่ๆ การเปิดตัวธุรกิจใหม่ตลอดจนการบุกตลาดต่างจังหวัดด้วยค่ะ เพื่อให้บริษัทสามารถเติบโตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนรวมไปถึงการก้าวเป็น Happy Maker ที่มีบริการพร้อมตอบโจทย์การสร้างความสุขให้กับผู้บริโภคตลอดช่วงชีวิตนะคะ โดยในปี 66 นี้ค่ะ บริษัทได้ตั้งเป้าที่จะมีโครงการที่จะเข้าไปบริหารนิติบุคคล และโครงการที่เข้าไปบริหารงานขายนะคะ รวมกันมากกว่า 150 โครงการ ขณะเดียวกันก็ตั้งเป้ารายได้ทั้งปี 66 ไว้ที่ 1,300 ล้านบาทค่ะ เติบโตจากปี 64 ราว 173.06% หรือเติบโตเกือบ 3 เท่าตัวค่ะบ่ายวันนี้นะคะก็มาติดตามนะคะความเคลื่อนไหวของหุ้น PRI กันต่อค่ะว่าจะมีแรงส่งต่อเนื่องหรือไม่นะคะ โดย PRI นั้นปิดการซื้อขายในภาคเช้าที่ 37.75 บาทค่ะ บวกไป 1 บาทนะคะ หรือว่าคิดเป็น 2.72% ค่ะ มีมูลค่าการซื้อขาย 107.18 ล้านบาทนะคะ และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรามาฝากกันวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com แล้วก็ยังติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram เช่นเคยนะคะ รับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel ช่องหุ้น Inside ค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้น Inside หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่ทุกจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกา วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ